มีนักเรียนกี่คนผ่านกี่คน ดิฉันบอกแล้วว่าให้ไปดูในแฟ้มว่าถ้าแผนการเรียนทุกคนใช้แผนการเรียนนี้วิชานี้ผ่านหมดหลักฐานก็จะมีอะไรหลักฐานก็จะมีไฟความรู้มีโครงการมีอะไรเงี้ย ที่เด็กเขาทำ ก็จะผ่านส่วนใหญ่จะได้เต็มหมดนะอันนี้ก็รอทะเบียนตอนนั้นน่ะคืออะไรคะ อ๋อวิชาภาษาไทย วิชาภาษาไทยเนี่ย เขาจะทำเกรดมาอันนี้ให้งานอะไรทำคะอาจารย์งานวัดผล งานวัดผลก็จะทำให้เราหมดเลยทุกแผนกแล้วเราก็มาใส่ให้กับอะไรคะใส่ให้กับแผนกว่าเลขาได้เท่าไหร่ อันนี้ได้เท่าไหร่ ที่เกรดเฉลี่ยผ่าน2ขึ้นไปนะคะ ต่อไปก็ อันนี้ประยุกต์เทคโนโลยีก็จะคล้ายๆกันกับ คณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ นะ ต่อไปก็อะไรฮะอาจารย์ คุณธรรมจริยธรรมอันนี้แหละ อันนี้อาจารย์อาจจะต้องใครที่ได้รับมอบหมายก็ต้องไปเอามาอย่างเมื่อกี้ของอาจารย์รัศมีก็ต้องไปเอา1 2กับ1อะไรคะ1 1อะไรที่ฉันจำไม่ได้เนี่ยต้องไปเอามาเลยผ่านกี่คนต้องไปเอาจากเล่มเมื่อกี้ เล่ม SAR บุคคลน่ะที่เขาจะมีอาจารย์ที่ปรึกษาใครที่ปรึกษาใครใครใครเขาจะต้องมาไล่หมดเลยปีหนึ่งมีกี่แผนก นักเรียนกี่คนผ่านกี่คน มาจากอะไรคะมาจาก SAR บุคคลนะคะอาจารย์มาจาก SAR บุคคล ไล่ไป จนครบปวชปวชเสร็จเรียบร้อย57ผ่านหมด กี่เปอร์เซ็นต์ต่อไปก็อะไรฮะ ต่อไปก็เป็นอะไร ปวส ใครสอนปวสก็จะมา คนที่รับผิดชอบตัวบ่งชี้นี้ก็จะไปติ๊กจากอันนี้มาตรงนี้ แล้วค่อยมาทำไม ค่อยมารวม เดี๋ยวฉันขออนุญาต 1.1 1.2 เห็นไหมคะปวช1ปวช2ปวช3ปวส เห็นไหมคะฟอร์มเมื่อกี้เนี่ยมันยังไม่ดีเพราะดิฉันต้องมารวมด้วยเครื่องคิดเลขว่าปวช1เท่าไหร่ปวช2เท่าไหร่พอปีนี้ดิฉันเพิ่มตารางนี้ออกมาเพราะว่าสมัยนั้นเนี่ยดิฉันก็มานั่งนับจดบวกเขาไม่ได้ทำให้เราถ้าอาจารย์สังเกตไหมคะว่าพอเราใช้เครื่องมือไปแล้วเนี่ยมันมีปัญหาว่าเอ๊ะปวชปวสปุ๊บเนี่ยทำไมเราไม่มีตารางอีกอันนึงเราจะต้องมารวมเองใช่ไหมอะไรเงี้ยตรงเนี้ยมันจะยากแล้วดิฉันก็มาปรับใหม่พอปีถัดมาดิฉันก็ปีนี้ดิฉันเพิ่มอะไรคะ เพิ่มตารางรวมปวชมีกี่คนเมื่อกี้เอาให้เขารวมให้เราเลย ผ่านเท่าไหร่ผ่านเท่าไหร่สุดท้าย ดิฉันก็เพิ่มอะไรขึ้นมาอาจารย์เห็นไหมคะ เมื่อก่อนในตารางเนี่ยจะไม่มีเกณฑ์ ปีที่แล้วนะคะไม่มีเกณฑ์ไม่มีอะไรเลยครูที่ทำเนี่ยต้องไปนั่งทำไมคะ ต้องไปนั่งเปิดหนังสือด้วยว่าเอ๊ะเขาจะได้เท่าไหร่เท่าไหร่นะคะเวลาลง SAR มันก็ไม่สะดวกพอปีนี้ดิฉันก็ให้น้องเขาเอาเกณฑ์มาใส่ด้วยในเครื่องมือนี่ค่ะเครื่องมือทุกตัวจะมีเกณฑ์ให้ดู มีเกณฑ์ให้นะคะแล้วจะได้รู้เลยว่าเขาได้คะแนนเท่าไหร่เขาจะใส่ให้เกณฑ์ที่พูดเมื่อเช้านะคะอาจารย์เนี่ยเพิ่มขึ้นมาอันนี้เป็นการปรับล่าสุด ต่อไปก็ร้อยละอะไรคะ ผู้สำเร็จการศึกษาเนี่ยปวชปวสที่ทำไมคะ ที่จบก็ต้องรออะไร รอทะเบียนแต่ว่า ในนี้จะรอทะเบียน นะพอทะเบียนได้มาเราทำให้ทุกแผนกนะคะ เนี่ยอาจารย์ พอทะเบียนให้มานะเราทำเองเลยข้อที่ นี่อาจารย์ เห็นไหมคะ พอทะเบียนเอา ข้อมูลมาให้เราปุ๊บดิฉันจะเป็นคนทำตัวนี้เลย ทำในเครื่องมือ เห็นไหมคะพอดิฉันทำอันนี้ปุ๊บดิฉันก็จะส่งกลับไปให้แผนกแผนกสามารถจะมาลงได้ว่าช่างยนต์แรกเข้ากี่คน สำเร็จ73อาจารย์ดูที่แรกเข้าเท่าไหร่คะอาจารย์206คนอันนี้ข้อมูลจริงเมื่อปีที่แล้วนี่เองอาจารย์นี่คือจริงนะนี่ดิฉันสรุปเครื่องมือนี้นะและรายงาน SAR ตามนี้เลยนะอาจารย์ไม่ได้โกหก35ได้1ช่างยนต์ ช่างกล เข้า152จบ81ได้1อาจารย์เห็นไหมตัวเลขดิฉันเนี่ย โอ้น่าสงสารมากเลย1ทุกแผนกเลยจบ วิกฤตมากอาจารย์มีแต่อะไรฮะ บัญชีเขายังชั่วหน่อยได้2 60 กว่าเปอร์เซ็นต์อาจารย์ดูดิเห็นไหมไม่มีใครได้ วิทยาลัยได้เท่าไหร่อาจารย์ วิทยาลัยก็ได้เท่าไหร่ล่ะ1นี่คือข้อมูลเด็กจบ เด็กจบปวชเนาะอาจารย์เนาะปวชจะน้อยแต่ถ้าปวสจะเป็นไงขึ้นปวส ก็ค่อยยังชั่วหน่อยเพราะปวสนี่มันเรียนกับเรามาแล้วเห็นไหมปวส ปวสช่างยนต์ แรกเข้าเท่านี้จบเท่านี้ ช่างกลนั่นได้3นั่นเห็นไหมฮะ ปวสค่อยยังชั่วหน่อย วิทยาลัยได้2ได้ยังได้2อยู่ดี เห็นไหมคะอาจารย์ ตารางนี้เราจะเอาข้อมูลมาจากทะเบียนแล้วเราก็ทำเพราะฉะนั้นตอนที่มาจากแผนก ตอนที่มาจากแผนกเนี่ยแผนกก็จะไม่เขียนอะไรให้เราเลยว่างเปล่า อันนี้เป็นข้อมูลที่ดิฉันไปทำมาเองมาใส่ให้เขาจากอะไรฮะเลขา140เนี่ยเลขาปวชเท่าไหร่ปวสรวม2แผนกมาใส่ให้เขาเฉยๆนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์จะเห็นว่า อาจารย์ดูไปอีกนะคะอันนี้เป็นเครื่องมือของประกันนะคะ ต่อไปก็7 8ผ่านไปเลย อันนี้ ประเมินมาตรฐานวิชาชีพ ตอนอาจารย์มาใหม่ๆอาจารย์ก็จะได้ส่งไปที่งานวัดผลเนี่ยอาจารย์จะไม่ได้ผู้สำเร็จการศึกษายังไม่รู้ไม่จบแต่อาจารย์ให้เด็กสอบแล้ว เข้าสอบกับสอบผ่านอาจารย์จะได้2ช่องนี้ มาเข้าสอบกี่คนสอบผ่านกี่คนอาจารย์ก็อาจจะคิดร้อยละไปตามภาษาอาจารย์ช่องนี้หารช่องนี้คูณ100อย่างเงี้ยนะคะแต่เวลาใช้จริงๆอาจารย์ต้องเอานักเรียนที่สำเร็จเป็นตัวหาร เพราะว่าในนั้นบอกต่อผู้สำเร็จการศึกษาแต่เวลาอาจารย์จะเด็กสำเร็จมันต้องทีหลังถูกไหมฮะเด็กที่มันกำลังเรียนบางคนมันอาจจะไม่สำเร็จก็ได้แต่มันมาทดสอบก่อนแล้วไงฮะก็ไม่เป็นไรวัดผลก็เสนออะไรไปแต่ดิฉันก็ทำใหม่ นะ อันนี้ส่วนใหญ่จะ อาจารย์จะได้คะแนนเยอะเพราะอาจารย์สอบเองทำเองใช่ไหมสอนเองออกข้อสอบเอง ทำเองอะไรเองหมดก็ได้เยอะแต่ต่อไปมันไม่ใช่อย่างนั้นอาจารย์ต้องทำไมสอนเองคนออกข้อสอบคือใครก็ไม่รู้ก็มาสอบอาจารย์ที่อาจารย์กำลังติวอยู่เนี่ยค่ะนะคะ นะคะ เนี่ยเพราะฉะนั้นตัวเลขนี้ค่อนข้างจะทำไมคะ ของเราก็จะสูงหน่อยเพราะเราออกเองทำเองอะไรเงี้ย มาตรฐานวิชาชีพปวชเราก็จะได้เยอะ แต่พอไปคิดเกรดเฉลี่ยภายนอกที่อาจารย์สท02เกรดวิชาชีพทั้งหมดได้68 69% โอ้โห 2.5 ขึ้นไปไงอาจารย์ ได้ 69% ก็ไม่ได้ถึง 3.5 ของดิฉันนั่นนะเนี่ยตัวเหล่านี้เราแก้ไม่ได้เลยแต่เขาบอกว่ามีการแก้ได้ใช่ไหมคะอาจารย์ ไม่แน่ใจว่าแก้ได้ไหมตัวเลขเนี้ย แก้ไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะอาจารย์ส่งเด็กจบไปแล้ว แต่ไม่รู้เห็นครูที่โรงเรียนบอกว่าทำได้ดิฉันไม่ทราบเหมือนกันแต่ดิฉันไม่ได้ทำนะไม่ได้ทำเอาตามจริงเลยไปถึงไอ้น้องทะเบียนมาอบรมกับอาจารย์มานิตน้องไปทำให้พี่เลยตามนี้นะพี่ออกแบบตามนี้ตามนี้ตามนี้นะก็ได้69วิชาชีพได้เฉลี่ย3ปีได้69วิชาวิทย์คณิตได้68อาจารย์ประมาณนั้นนะคะ ต่างกับประเมินนี้เลยนะคะ ต่อไปก็ได้งานทำ อันนี้ได้งานทำแผนกก็จะมาทำไมคะสำเร็จได้เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่เดี๋ยวอาจารย์ดูข้อมูลที่มาจากแผนก ได้งานทำ เห็นไหมคะอาจารย์ เนี่ยว่าดิฉัน อันนี้เป็นของแผนก เนี่ย จริงๆอาจารย์รู้ไหมว่าถ้าอาจารย์แยกเป็นปวชเนี่ยปวชค่อนข้างจะได้สูงเพราะเด็กมาเรียนอยู่กับเรา เราก็โอเคแต่ถ้าอาจารย์มาดูปวสนะร้อยละปวส จะมีค่าเป็นไงคะอาจารย์ จะไม่เยอะหรอกแต่เฉลี่ยแล้วได้เท่าไหร่3อันนี้ได้1อันนี้ได้3เนี่ยนี่คือคนไม่ถ้าผอเห็นปุ๊บอ้าวอันนี้ทำไมไม่ตามผู้สำเร็จอันนี้ได้เนี่ยบางอันได้1ได้3แต่สุดท้ายเราได้3อยู่นะอันนี้ แต่ถ้าเป็น 71.91 เนี่ยอาจารย์ถ้าเป็นภายนอกเนี่ยอาจารย์ แค่ผ่านนิดเดียว 70% แค่นั้นเองแต่คะแนนนี้เขาบอก59ได้3แต่ถ้าภายนอกอาจารย์จะได้ ต้อง 100% ได้5อันนี้อาจารย์ได้แค่ 3.5 ดิฉันก็ได้น้อยไม่ได้เยอะหรอกอาจารย์เพราะรายงานไปแล้วว่าทำไงได้อย่างเงี้ยเนี่ยอันนี้มาจากของจริงที่เขาแจ้งไปที่สท02อันนี้ตัวเลขนี้เอามาจากแนะแนว นะคะ อาจารย์เชื่อไหมที่ได้ตัวเลขเยอะเนี่ยดิฉันไปปรับเข้าที่ประชุมเลยนะตอนแรกได้น้อยกว่านี้อีกดิฉันบอกว่าเฮ้ยข้อมูลปีนี้เนี่ยมันต้องย้อนหลังเฉลี่ย3ปีนะยังไงขอให้น้องๆช่วยกันทำก็เข้าที่ประชุมใหม่ถึงได้ตัวเลขนี้ออกมาแต่ก่อนหน้าที่จะเป็นตัวเลขนี้เนี่ย SAR จะดิฉันปรากฏว่าไม่ได้ตัวเลขนี้หรอกเลยเราเอาน้องไปตามให้หน่อย ก็เลยไปตามกันมาก็เลยได้เพิ่มถ้าว่าปีนี้ได้สูงแต่ปีที่ผ่านมาเราก็76 60กว่า60กว่าเฉลี่ยแล้วได้70กว่าเนี่ย ได้คะแนน 3.5 นะคะ ต่อไปก็สมรรถนะนี้ อาจารย์ดูนะ บางแผนกก็เป็นไงนะ ได้1บางแผนกก็ได้ วิทยาลัยได้เท่าไหร่อาจารย์ ได้2ทั้งที่อาจารย์สามารถจะเขียนว่า3ก็ได้แต่บังเอิญข้อมูลดูเนี่ยบางแผนกไม่ยอมทำแผนการสอนบ้างไม่ยอมอะไรเงี้ยเขารายงานมาวิชาไหนก็ได้1ก็1 1เงี้ยแหละค่ะอาจารย์ นี่คือข้อมูลปีที่แล้ว สมรรถนะแผนไอหลักสูตรฐานสมรรถนะคือถ้าพูดจริงๆเนี่ยตัวบ่งชี้เนี่ยดิฉันไม่เห็นด้วยหรอกต่อรายวิชาที่เปิดสอนอาจารย์ต้องทำทุกวิชาเขาเอารายวิชาเป็นตัวหลักอ่ะถ้าแผนกอาจารย์มีอะไรฮะ มีอะไรล่ะอ่ะ มีรายวิชาที่เปิดสอนอาจารย์ต้องไปเช็คกับแผนการเรียนอ่ะ30วิชาอาจารย์ต้องทำทั้ง30อ่ะมันเป็นไปไม่ได้นะอาจารย์ใช่ไหมฮะอาจารย์ก็เลยช่างมันเถอะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆตามรายวิชาต่อรายวิชา มันก็เลยทำให้แผนกบางแผนกเขาบอกไม่เอาเขาทำได้แค่นี้แหละเขาไม่ได้ทำทุกวิชาทำไม่ไหว นะดิฉันก็เลยบอกว่าทำไมไม่เอาทำแผนการเรียนทำอะไรเงี้ยไปเผื่อจะได้หมด อันนี้ ต่อไปแต่อาจารย์ไม่ต้องวอรี่นะครับภายนอกไม่มี หลักสูตรไม่มี นะ ต่อไป อะไรอ่ะ อันนี้ก็ แผนการจัดเรียนการเรียนรู้ เพราะฉะนั้นถ้าอาจารย์เขียนมาว่าอาจารย์ทำวิชาอะไรชื่อผู้สอนสอนกี่วิชาเห็นไหมคะเมื่อกี้อาจารย์รัศมีบอก5วิชาอาจารย์ก็ต้องเอา5มาใส่ตรงนี้ แล้วทำกี่วิชาบูรณาการ นะคะ นี่อาจารย์ดูนะอาจารย์แผนกอาจารย์รัศมีเนี่ยพิมพ์อะไรเลย พิมพ์รายวิชาที่เปิดสอนทั้งหมด ชาวเลขเอ่ยอะไรเอ่ยเขามีสอนทั้งหมดตั้งไม่รู้กี่วิชา 24 วิชา ในแผนกเขาทำไหมทำหมดทำบ้างไม่ทำบ้างเห็นไหมคะอาจารย์ถูกแล้วได้17คิด 70% 70% รู้สึกยังไม่ได้3หรอกค่ะอาจารย์ต้อง74เนี่ย นี่คือแผนกเขาทำมานะคะ คือต้องเอารายวิชาอาจารย์ต้องมาดูว่าวิชาอาจารย์มีอะไรบ้างทำแผนการสอนบูรณาการทุกวิชาไหม เพราะมันร้อยละต่อรายวิชามัน ก็เหลือมันก็ยากนะอาจารย์เนาะ แสดงว่าครูทุกคนต้องทำแผนการสอนทุกวิชาแล้วงั้นเถอะถึงจะได้บูรณาการ ก็ไม่เป็นไรเอาว่ากันไป นะ อันนี้บูรณาการเห็นไหมตารางสอนนะ อันนี้ก็สอนหลากหลายก็ไม่ยากอาจารย์ก็ติ๊กไปแล้วเมื่อกี้นะผ่านไปเลยนะคะอาจารย์ อ๋อพออาจารย์ ได้มาจากแต่ละคน อาจารย์ก็เอามาทำอะไรฮะ ก็เอาแต่ละคนนี่มาติ๊กใหม่อีกเอามาคีย์ในนี้ ไปติ๊กมาจากรายบุคคลว่าครูทั้งหมดมีกี่คน6คน สอนตรงนี้หมดเลย6คนก็ 100% ถ้าสอนตรงนี้3คนก็ 50% ไปติ๊กมาจาก SAR บุคคลนะคะ เขาก็จะออกมาเป็นตัวเลขหมดเลย นะคะ เหนื่อยไหมคะอาจารย์ทำแบบนี้เหนื่อยไหม ทำได้ค่ะอาจารย์ทำได้ อันนี้ก็ พึงพอใจ อาจารย์ทำมาในเล่มนี้ใช่ไหม หรืออาจารย์ทำในอะไร ในคอมพิวเตอร์เขาให้เด็กให้มาแล้วอาจารย์ก็มาเลยคนนี้ได้เท่าไหร่คนนี้ได้เท่าไหร่ แล้วก็อาจารย์ก็แยกเป็นแผนกไป แต่ของดิฉันนี่ต้องเอามาคีย์อีก